กินไม่ได้กินนะ
สวัสดีคุณ FC ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ เมนูนะคะ ข้าวแลงย่าพานะคะ ปู่ผ่องนะคะ นี่นะคะ ย่าพากำลังตุ้ยนะคะกำลังตุ้ยแจ่วปลาค่ะ ทุกคนแจ่วปลา
จะไปซ่อน ต้มไก่อ่ะ
อันนี้ก็ต้มไก่นะคะ ต้มไก่บ้านนะคะ เอามาจากวัดบ่แม่
เอ
แม่นบ่เอามาจากวัดเด้อนี่เด้อพ่อแม่พี่น้องปองไป
อ ต้มกินเที่ยงวังเที่ยงนั่นล่ะ
เบิ่งผักพ่อแม่พี่น้องพุ่นนะชะอม ลวกชะอม ดอกแค่พ่อแม่พี่น้อง ดอกแค่ปลา
แซ่บได้พี่น้องเอ้ย เด้อคุณน้องครับแต่
นี่ก็กะละมังหนึ่งอีกผักมักแตงมักทั่ว มะเขือ ผักสลัด พ่อแม่พี่น้องเอ้ยผักเราคนนั้นหลายแท้ มาเด้อมาเด้อ เก็บมาใส่ตู้ไว้ล้างกิน เย็นๆอยู่เลย ข้าวแลงปู่ผ่องย่าภา
ปูกินแล้วอิ่มแล้ว
ปู่กินอิ่มแล้ว
แล้วหิวหลาย
ห้อง FC กินข้าวนำแม่
มาเด้อ FC เอ้ยป่นปลามื้อนี้ ป่นปลากับต้มไก่ แซ่บหลาย กับดอกแค ดอกแคขาว แต่มันไม่หลายผักก็ได้ สะออนปุ่น
แล้วป้าออนก็จะไปกินนะคะ พร้อมกับคุณย่าพานะคะ หิวมากเลยนะคะ มื้อนี้ป้าออนก็กินยำสั่งยำทะเลล่ะไปกินแม่มื้อนี้ถ้าเจ้าอยู่เจ้าก็บ่มาจักเทื่อแม่ จงไว้ให้ก็โอ้ยเนาะบ่มาจักเทื่อแม่
บ่มาแล้วเนาะ
จนว่ามดแดงขึ้นแม่โอ้ยว่าซั่น
ทำความสะอาดนะวะแช่อิฐ
เจ้าไปก่อสร้างซอยเพิ่นบ่หรือว่าแนวใด ไปทำความสะอาดซอยเพิ่น
อืม
โอ้ยสิได้บุญหลายเนาะเจ้าเนาะ
ได้แล้วเนาะเอาบุญ
ไปซอยเขาเจ้าอัน
ทำบุญทำบาปน่ะ
เฮ็ดน้ำวัดน้ำว่าพ่อแม่พี่น้องปองไปเอ้ย จักโมงเจ้ามาน่ะแม่มื้อนี้
ขึ้นคำ
ป๊าดจนค่ำพ่อแม่พี่น้องปองไป
บ่าย 3
ฟังเอาโลดบ่าย 3 โมงว่าซั่นไปวัด เพิ่นนั่น เพิ่นเฮ็ดหยังกับแม่เพิ่น เพิ่นเฮ็ดเกี่ยวกับอันครัวบ่แม่ อ๋อ ต่อเติมครัวแม่นบ่แม่
เออ
อ๋อ
แอ้มขึ้น ก็ติดตาข่ายติด
อ๋อ มีหลายคนอยู่บ่ล่ะ มื้อนี้ไปวัดแม่ออกนั่น
มี 10 หนึ่ง
อ๋อ
ลุงคำพ่อเอง ไว้เดือน
เออ
ได้
เออ
ไอ้เดือน แม่กุล แม่เตี้ยสมยง แม่ติ้น แม่ซอก เว้
ซอยกันอยู่หั่น แม่นเนาะ
เออ ก็ซอยอยู่อีกนั่นล่ะ เพิ่นทุบแล้วก็พากันกวาด แก่ขี้ดินหั่นล่ะไปถิ่ม เพิ่นสิเฮ็ดใหม่ แอ้มใหม่
ว่าง่ายๆ นี่ อันเก่านี่เพิ่นทุบออกบ่
ทุบมัน เพิ่นแอ้มหั่นล่ะมันแคบ
เออ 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 เออ
มันเลยคืบออก
เออ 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 เออ
บาดนี้ โอ้ย โล่ง
บัดนี้เพิ่นสิเฮ็ดมันโล่งๆ ว่าถ่อนเออ
เออ แบบว่า พอมันยินกับพัฒนา
เออ
หนูกัดหมอน ทำสะอาด
โอ้ย หิวแฮง เห็นย่ากินก็อยากกินนำย่า มาเด้อ สู่ผู้สู่คนเลย เอาย่า
บางทีก็บ่ได้ไป มื้อนี้เมื่อวานเพิ่นไป
เอาผักนี่เจ้าถึงอยู่บ่นี่แม่ ลวกผักนี่
นี่เด้ กินใหม่สิ
บ่
เออ ผักหมูแห้งกินก่อน ส้มมันยังห่อหนึ่งเรากินนะ เราบ่กิน เขาได้เทื่อเด้ เพิ่นกินสองเทื่อ
เมื่อแล้วจะมาขายเมื่อไหร่
เออ
เอาชื่ออะไร ไม่ส่ง บอกให้อยู่นางมนต์สั่งให้เพื่อแบบว่า จักสิขายต่อหรือบ่ขายต่อลาบก็แล้วหั่น
มันบ่ได้ขาย
ฮะ
เขาบ่ได้ขาย เขาก็เลยเซา
ว่าได้กำไรน้อยอะค่ะ ได้กำไรน้อยอะค่ะ
ซื้อมาหน่อยตัว คำกินแฮงบ่ได้ มาให้เขาขายถ้วยละจานละ 50 มันเรียกเขาขาย 60
ก็นั่นแหละ ลาวละว่าได้กำไรน้อย ลาวบอก ถ้ามันขาย 60 กะโลหนึ่งก็สิได้ดอกกำไร 100 ลาวบอก
เอาตอนนั้นตัว
เออ วันนี้เราลง
มันก็ได้กินพร้อม คันบ่กินมันก็ได้กว่าหั้น
เราลงเนื้อมื้อละ 2 โลแล้วบอก
เฮ็ดร้านขายเจียว อยากขายน้ำแข็ง
มันก็เมื่อยเหรอ
ไม่ร้อนสิไปหรอกค่ะ
ข้อยเลยว่า อ้าว คือพากันเมื่อยไวแท้
กินหลายก็ขาดทุนน่ะ มันเมื่อย มันกรีดยาง มันหลายเด้
โอ้ย จะมันแซ่บเด้อ สลัดย่าภาก็โอ้ยช่วย
ซื้อไก่ มันข้าวมาจับอะฮะ กินไม่กิน ข้าวต้ม
เออ
เดือนกับผัวก็กินแล้ว
ต้มปัน คนสิมาซอยเฮ็ด
เออ ก็ต้มปันมันข้าวหมูกินน่ะ กับพระเอง
มัน
ฉันเพลเลย ของมันอันนี้
โอ้ย แซ่บคักหลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ข้าวแลงย่าภาแซ่บแซ่บ ป่นแจ่วแซ่บแซ่บ มาค่ะทุกคน มากินข้าวแลงกับย่าภานะคะ ปู่ก็อิ่มแล้วนะคะ นอนแล้วนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะคะ ขอบคุณค่ะ